มี
ไม่ไง เป็นไงล่ะพ่อซื้อให้แล้ว
โอ้ย มากเลย อ้าวอะไรเนี่ยมีอีก
เสียงยังดังดังไม่ถึงนู่น
ชอบไหม
ชอบมาก
โอ้โหน้องอยากได้ด้วย
ชอบมากเที่ยง
โอ้
แกะตรงไหนอ่ะ
ยแกะตีล่ะ
ไอของเล่นเอ็นแดน นี่เลย
เปิดยังไงเปิดยังไง
แอนแทนอเมริกาคือฐานอันนี้เหรอ มันต้องใช้อาวุธปืนเหรอ มันต้องใช้อาวุธปืนกัดตึงก่อนเหรอ
แล้วก็ดึงถ่านออกเหรอ
เอาใส่แขนไว้เอาใส่แขน
เอาอันนี้ออก ใส่แขนแล้วก็ จะใส่
เท่มากเลย
หมุนหมุนแบบ
แต่มันไม่เห็นหมุนเลย
ไป
ฮะ มันคือเอาดิ เอ๊ะ อุ้ย อะไรวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ลายเกียรติ เออ